อาหารแห่งอนาคต หรือ Future Food คืออาหารทางเลือกที่ผลิตจากโปรตีนพืช และวัตถุดิบใหม่ๆ ใช้แทนเนื้อสัตว์ ลดการฆ่าสัตว์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์ปัญหาความมั่นคงทางอาหารในอนาคต แล้วมันน่าสนใจยังไง พาปังเล่าให้ฟังครับ อุตสาหกรรม Future Food ของไทยกำลังมาแรง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะขยายตัวอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สะท้อนพฤติกรรมผู้บริโภคที่หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารประเภท plant-based โปรตีนจากแมลง เนื้อสัตว์เพาะเลี้ยง อาหารปลอดเคมีหรือออร์แกนิก และเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทย กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ได้จัดโครงการยกระดับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี บุกตลาด เอฟ ที เอ โดยโฟกัสที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตลาดที่ Future Food กำลังมาแรงครับ และผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกยังได้ไปสำรวจตลาดและจับคู่ธุรกิจกับผู้นำเข้าญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวอีกด้วย ที่สำคัญการส่งออกไปญี่ปุ่นยังได้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ถึง สาม ฉบับ คือ เอฟ ที เอ ไทยญี่ปุ่น เอฟ ที เอ อาเซียนญี่ปุ่น และ อาร์ เซป ทำให้ภาษีนำเข้าสินค้าไทยลดลง ช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนและแข่งขันได้มากขึ้นครับ และนี่ถือเป็นเพียงกิจกรรมบางส่วนเท่านั้น ที่กระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เดินหน้าส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยได้มีความรู้ ความเข้าใจ และเข้าถึงการใช้สิทธิประโยชน์ในการส่งออกสินค้าโดยใช้สิทธิ เอฟ ที เอ ไปยังประเทศที่มีความร่วมมือต่อกันและกันครับ